ฉันกลัว
ไม่กลัวเหมือนกัน
ฉันก็กลัวเหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ
แล้วทำไมเราต้องมาอะไรแบบนี้ด้วยเล่า
กลัว
สล็อตทำไมขานายสารนายปวดฉี่เหรอ
ฉันไม่ได้ปวดฉี่ฉันกลัวพี่กีตาหากเราเต้นอะไรก็ไม่รู้ดูนั่นดิโอ้โหเซ็กซี่เน็กซี่มากเลยเอวก็พริ้วให้ตายเถอะในสถานที่แห่งนี้นี่นายดูหมิ่นนะ
อ้าว ซี่อะซี่ อืม มินอะไร
นายดูหมิ่นสถานที่ชัดๆเลยแล้วนั่นพี่ไม้นายมองอะไรอะ
ฉันเห็นคนเดินไปเดินมาแต่ฉันรู้ตาฝาดหรือเปล่าฉันกำลังงงอยู่
ดูนี่ข้างในมีอะไร เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ทำไมมันเดินมาจริง
นี่ไง ขอขาวๆปะน่ะ
ไม่รู้เหมือน
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
กัน
ตรงคอเหมือนมีเลือดตะเกีย
จริงเหรอ
ใส่หน้ากากด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่เท่าที่ฉันเห็นเนี่ยเขาว่ากันว่าในคุกใต้ดินนี้จะมีชายผิวขาวเผือกตัวใหญ่สูงและแถมเขาเนี่ยจะใส่หน้ากากปิดหน้าตัวเองอย่าบอกนะว่ามันคือไอ้ตัวนั้นน่ะ
โอ้ย
บ้านี่มันคุกร้างแล้ว
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาถือชะแลงนะ
แล้วไม่มีคนได้ยังไงอะ
ฉันคิดว่าอันนั้นน่าจะเป็นพวกคอสเพลย์มากกว่าละมั้งเ
โอ้โหมาคอสเพ
เฮ้ย
พราะว่าที่นี่เนี่ยมีแต่คนมาล่าท้าผีเยอะมากแล้วฉันคิดว่าอาจจะมีคนแบบมาถ่ายรูปทำตัวเป็น
ย์กัน
SCP นู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย
คอสเพลย์ SCP นะ
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเรารอสักประมาณถึงเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวค่อยมาสำรวจที่นี่ดีกว่ามันจะได้หลอนๆฉันเตรียมกล้องวิดีโอมาแล้วไป
โอเค
let's go
โอเค let's go
เสียงอะไรอะ
ใครคุยกันน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้
Time, 1547. Dr. Vincent and Richard Adams with patient John Wild.
เวลา 15:47 นาที ดร.วิน เซนต์และริชาร์ดอดัมกับคนไข้ของเขาจอ
It says here you've been experiencing some pretty vivid dreams, is that right?
ห์นไว เล่าถึงความฝันซ้ำๆที่เกิดขึ้นกับเขาทุกวัน
Yes.
I understand it's been causing you quite a bit of
หมอ เข้าใจนะว่ามันทำให้คุณ ไม่สบายใจ
unease and discomfort. And
มันเกี่ยวกับเรื่องของความโหด
apparently you've lashed out at some of the other inmates.
ร้ายทารุณ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมจอห์น
Is that true?
จอห์นบอกหมอได้ไหมเราต้องการช่วย
John, I want you to know we're only trying to help.
จอห์ น ได้โปรดเถอะเพราะเราอยากช่วยนายจริงๆนะ
How has life been in the prison?
แล้วชีวิตในคุก นายเป็นยังไง
I haven't been getting much sleep.
บ้าง ผมนอนไม่ค่อยหลับครับ
I'm sorry that's the case, John.
ช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยได้
If you would describe some of the dreams you've been having, it would really assist us in helping you.
ไหมจอห์นมันเกิดอะไร ขึ้น มันจะดีมากและจะช่วยคุณได้ง่าย มากจริงๆนะ
I was at the end of a road.
ความฝันของผมคือผมอยู่ สุดปลายถนน
I couldn't tell what time it was or where I was.
ฉันบอกไม่ได้หรอกว่านั่นเวลาเท่าไหร่หรือสถานที่ไหนมันมืดมาก
Everything was so dark. I looked down,
ฉันมอง ที่มือของฉันที่กำลังกำขวานอยู่แน่น
and in my hands was an axe, and I was covered in blood.
และมันเต็ม ไปด้วยเลือด มีชายคนหนึ่ง
There was a man kneeling in front of me.
คุกเข่าอยู่ข้างหน้าฉัน ตาของเขา
His eyes were looking up at me,
มองผ่านใบหน้าของ ฉันด้วยสายตาที่หวาดกลัว
but somehow he was seeing through me.
และมือของเขา กำลังกำลำไส้ของ
On his face was a look of sheer horror.
เขาอยู่ ฉันจำไม่ได้เลยว่าเขาคือ ใคร
He was holding his intestines in his hands.
ให้ตาย เถอะ
I didn't recognize who it was until now.
จนกระทั่ง
It was you.
มันคือแก โอ้ my god
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยมีใครไม่รู้เดินเข้ามาในคุกอะ โอ้ my god
ใครอะ
คนที่เราเห็นนี่หว่า
คนใส่หน้ากาก แกต้องตาย
นี่มันหัวแมงวันนี่
จอนเป็นฆาตกร
ไม่นะ โอ้ my god ทุกคน
โอ้
อุ้ยตกใจตั้งหน้าแจง
เอาตรงๆนะ
ทุกคนตื่นแล้วเหรอ
สิ่งที่เราเห็นมันคือภาพนิมิตความหลอนหรือเปล่าเนี่ยเพราะตอนนี้เวลาตีหนึ่งกว่าแล้ว และสิ่งที่ฉันเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เฮ้ย
ทำไมเลือดมันยังดูสดๆร้อนๆกับนี่น่าจะเป็นหนังสือที่เอาไว้เขียนเกี่ยวกับเรื่องราวของจอห์นอะใน
อุ่นๆนะ เขา
อืม
การแบบวิจัย
ว่าไงอะ
อุ้ยได้ยินเสียงไหม
วิจัยเรื่องการฝันซ้ำๆมันเหรอ
อย่างไร โอ้โห
ใช่อะดิ ฉันได้ยินเสียงเหมือนเสียงแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเหมือนมี
เออ
ไม่
ใครเดินมา
มัน
เรา
หรือเปล่า
ดังเคาะโอะ
ได้ยินดังปึ๊กๆนะนายได้ยินได้แจ๊ะไงวะ
อุ้ย
อุ้ย
ตรงข้างๆตรงนี้มีรอยมือด้วย
เลือดกระเซ็นเต็มไปด้วยน้ำ
โห
ฉันคิดว่านะเราต้องไปเปิดไฟหรือเปล่าตอนนี้มันมืดมากเลยอะมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
เฮ้ย ฉันได้ยินเสียงมาจากฝั่งนู้นอะฉันคิดว่ามันไม่น่าปลอดภัยพี่ไม้นายเปิดประตูนี้ได้ปะ
ไม่ได้
เปิดไม่ได้เขาบอกหากุญแจ
ไม่ได้มันบอกต้องการกุญแจ
โอ้ยแต่รอยเลือดมันถูกดึงมาตรงนี้แล้วฉันเห็นว่ามันมีใครบางคนนอนอยู่ด้วย
มันมีคนนอนแอ้งแมงอยู่
อืม
งั้นตอนนี้เราต้องหากุญแจก่อนสินะ
หลับปุ๋ยชนะ
ใช่ๆๆเฮ้ยนี่อะไรอะ
เราไปที่จุดกำเนิดเสียงดีกว่าฉันไม่รู้ว่า เสียงมันมาจากที่ไหน ว้าย
อุ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยนายดูนี้ดิ
ฉันยังฝันซ้ำๆ ฝันซ้ำๆถึงชายคนนั้น
เพื่อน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 
เฮ้ย
เขา
นี่มัน
ปากล่างเขา
ไม่มี
ยังกับชายกายเลยดู
ไม่มี
เขาไม่มีกรามทุกคน
หน้าเขาดิ
เขาไม่มีปากอะ
เขาไม่มีปากล่าง
และแถมเขายังใส่เสื้อคลาสดีด้วยอ่ะ
<sighs>
นี่มัน
เขาเป็นมนุษย์ทดลองเหรอ
การทดลองอะไรของที่นี่กันเนี่ย
น่าจะเป็นทดลองหัวแข็งนะ
ได้โปรดได้โปรดขอชีวิตฉันคืนนะ อุ้ย ฉันไม่เข้าไปในห้องนี้เด็ดขาดตรงนี้เขาบอกว่าเป็นบล็อก
เอ๊ะ
ปิดไว้ดีแล้วอย่าให้ออกมาเลย
ซี ฉันคิดว่านะน่าจะมีกุญแจอยู่ที่ห้องแอดมินปะ
ใช่หรือเปล่าเพื่อน
ไปเราไปห้องแอดมินกัน
ลองไปดูแล้วอุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เขาโหยหวนอะไรอะ
เฮ้ยทุกคนหลบก่อน
ไอ้มันอา
ฉันได้ยินเสียงอะไรมาจากตรงนี้นี่ไงมีตู้ไฟอยู่
เฮ้ยไปเปิดได้ไหม เฮ้ยมันมุดเข้าไปได้นะเพื่อนตรงเนี้ยข้างบนน่ะ
เดี๋ยวนี่ไงมันมีข้างบน
ใช่เหรอ
ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
มันต้องโดดขึ้นไปเปล่ามันปีนได้ปะ
อ้าว
อุ้ยอ้าว
อ้าว
พี่กิจเข้าไปได้ไงอะ
มันมีรูโอ้โหรูเบลอเลย
<chuckles>
เราก็ดู
รูมันเริ่มเลยนะมอง
พี่กิจเปิดไฟให้เราหน่อยดิ
ข้าง
ไม่เห็นเหรอ
บน
เปิดไฟได้ปะ
เปิดแล้วนะ คลิป
เอาเลยเอาเลย
โอ้
เย
power on
โอ้
้
โหค่อยดี
สว่างขึ้น
อุ้ย
ขึ้นหน่อยเอ๊ะ
หน่อยอุ้ยเดี๋ยว
เสียงอะไรอะ
มีคนมีคนมีคน
มุดเข้าไปแล้วมุดเข้าไปแล้ว
ทุกคนมันจะผลักมันถ่วงแล้วพวกนาย
แป้งเข้ามาแป้งเข้ามา
พี่แป้งเข้ามา
ออกมาเนี่ย
แกเข้ามา
เอาทำไมไม่เข้ามาเอา
โอ้ ย
โอ้โหโดนเฉาะ
โอ้ยโดนแป้งโอ้
โอ้ยมันตีฉันซ้ำๆเลย
โอ้โห
พี่แป้งเข้ามา
เอาเอา
โอ้
เอา
ย
รัวๆเลยเอา
วิ่งมาวิ่งมาเออ
ฉันวิ่งไม่ได้
งั้นแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราออกไปช่วย โอ้แล้วนายออกไปแล้วบอกให้เข้ามาตั้งนานนายก็ไม่ยอมมุดมา
ว่าไงเอ้าไม่ช่วยไม่ได้แล้ว
ฉันอยู่นี่ในคุกอ่ะมันคงที่จะมี
ผู้คุม
ห้องที่จะมีกุญแจฉันคิดว่าอาจจะเป็นไม่ห้องผู้คุมก็ต้องเป็น ห้องไฟหรืออะไรที่เขาเอาไว้ใช้เก็บอะของสำคัญอะ
งั้นเรา ต้องไปเอาอะดิ
เราต้องเดินไปทางนั้นน่ะ
ใช่อะดิแต่เราจะไปยังไงในเมื่อไอ้ตัวนั้นมัน
รถ มันเดินกลับมาแล้ว
เดินไปเดินมาอยู่อย่างนี้
นายรู้จักพลังแห่งการจุกปะ
ฉันอยากจะควักไส้พวกนายเหมือนในฝันจริงๆ
อ๋อตอนนี้มันอยู่หน้าห้องตรงไหนฉันตรงที่เปิดไฟ
พี่กิตนายดูอะไรอยู่อะ
ฮะ กุญแจไงลองกุญแจอยู่นี่
ฉันกำลังจุกตามตูดมันไป
ฮะจริงเหรอมีกุญแจเหรอ
เนี่ยกุญแจอยู่เนี่ย
โอเค
หยิบยังหยิบยัง
ตอนนี้ทางสะดวกมาก Jubjang
นาย มันกำลังเดินไปห้องนั้นแล้วแล้ว
จริงปะเนี่ยพี่กิตเราปิดไฟก่อน
จริง
จริงไม่โกหก
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
พี่แป๊บนึงนะแจงกำลังเดินวิ่งมาแอบ อุ
อุ้ย้มันมาจริงๆด้วย
ยเสียวเวอร์เสียวเวอร์
เอาผมมันเห็นผม
สวยแล้วไงฉันไปแล้ว
ผมไปละผมไม่อยู่ละ
หลบหลังชักโครก
ผมไม่อยู่ละ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs>
ช่วยด้วย
ไปละผมไปละ
เราก็ต้องออกนะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยเอาเอาเอา
โอ้ยเอาโอ้ยพี่กิตโดน
มันขวาผม ขวาผมออกไปนอกกรง
เมื่อกี้พี่กิตหัวทะลุกระจกเลย Jubjang วิ่ง Jubjang วิ่งมา
แจงวิ่งมาไอ้รูนี้รูนี้ Jubjang
วิ่งมา Jubjang วิ่งมา
Jubjang วิ่งอย่าย่องดิ Jubjang วิ่งอย่าย่อง
เดินลุกลุกลุกวิ่งมาเออ
ไป Jubjang
โอ้ยบล็อกเลย
ฉันจะเฆี่ยนตีพวกแก Jubjang เลเวล3อุ้ยเร็วๆ Jubjang
ใจ
นี่เราได้มาแล้วนะหนึ่งกุญแจ
พี่ได้กุญแจใช่ไหมแจงรอให้สองชีวิตแล้วนะนี่ถ้าเป็นแมวนี่ก็คงขึ้นหวันแล้วเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยตอนนี้มันไปห้องผู้คุมแล้ว
ไป
มาเร็ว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 
สงสัยมันจะได้กลิ่นของพวกเรา
เร็ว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 
เดี๋ยวไม่สนใจแล้วด้วยจะวิ่ง
มาแล้วมาแล้วไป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 เลยไปเลย ฉันคิดว่ารูนี้มันน่าจะเข้ามาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแบบซากตู้ซากอะไรเต็มไปหมดอะ
ใช่ใช่ใช่ไปดีกว่า
ใช่เหรอ
<sighs>
หวังว่ากุญแจนี้น่าจะพอใช้ได้อยู่นะเฮ้ย
เดี๋ยว
ไอ้พวกนาย
นั่นหายไปไหนอ่ะ
เอ้า
ฮะ ไอตัวครึ่งปากมันไปไหน
ห้องนี้ใช่
เฮ้ยคนนี้นี่เขาตาย
ห้องปากฉีกหรือเปล่า
นี่เขาตายอยู่นี่
ฮะ
เฮ้ย
ตายแล้ว
เอาเขาตายแล้ว
เอ้า
มันตายได้ยังไงอะ สงสัยโขกหัวมากเกินไป
อาจจะกิ นข้าวไม่ได้ด้วยเปล่ามีครึ่งปาก
ตอนเราเดินไปเขากรีดร้องนะ
โอ้ เรือเขายังติดกำแพงอยู่เลยอ่ะ
ฉันว่าเราอย่าไปสนเขาเลยดีกว่าเราเอาเวลาไปสนใจตัวนั้นเถอะ
อะ
เปิดประตูเรียบร้อย ว้าย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แกตาย นี่มันชายกายโอ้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 ย
โอ้โหตัวยาวเชียว
เข้าไปแอบในคุกก่อนเข้าไปแอบในคุกก่อน
อันนั้นคือร่าง
เขาบอกว่าให้เราทำการอะไรอ่ะ
อย่าลืมนะ
โตเต็มวัยเหรอ
พวกนายปิดไฟด้วย ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือ
โอเค
ใช้ไฟนี้เปิดเพื่อหาทางไปต่อ และอย่าลืมว่าเราต้องหาทางออกจากที่นี่ด้วย เอาไงดี
นายไปนั่งกันเป็นกองเลยอะ
ฉันไม่คิดเลยว่าเราจะมาเจอ
อ่า
เฮ้ย
เสียงมันวึกๆเฮ้ย
วืด
เฮ้ย เสียงฝีเท้าจากห้องนู้นมันชัดเจนมาก
ใครใครจะไปประเดิมก่อนดี
พี่แป้งไป
นิดหน่อย โอเคทางสะดวกทางสะดวก
เห็นเลยไหม
ไปพี่ไป
โอ้โห
เราดูข้างหลังนายให้
แล้วคนตรงนี้คือโดนดึงหัวตายไปหมดเลยอะ เฮ้ย แล้วไหนมันคือประตูทางออกแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มันขึ้นว่าให้เราต้องดึง คันโยก3 อันนะเพื่อน
ดึงคันโยกสามอันใช่ใช่ใช่
เพื่อเอ้ยดูนั่นดิ
อะไร
ตายซะเถอะพวกแก อุ้ยคนนี้โดนดึงหัวแมลงวันตอม
หึงเลย
น่าตายนะ
น่าจะเป็นห้อง
ห้องผ่าตัดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้
โห
ไอ้จอยจอย
โห
อะไรอ่ะ
ไอ้จอย โอ้โห
ใครโดนครับ
คอหายโอ้โหตัว
ช่วยด้วยค่ะ
ฉันเห็นเต็มเต็ม
ช่วยด้วยค่ะพี่ไม้
ฮะ ช่วยยังไงดีคะ
พอดีสล็อตเลย
เอา
ไอ้พวกนายกลับมาในนี้ทำไมเนี่ย
มันวาร์ปกลับ
ฉันกลัว
กลัวไง
ดึงคันโยกสาวแล้วประเด็นคือเมื่อกี้เป็นชายเอ้ยเฮ้ยฉันได้ยินเสียงอะไร
อุ้ย
ผมโดนแล้ว ทีเดียวตายเหรอเพื่อน
แล้วเข้ามาอยู่จุดเดิมจุดที่พวกเราเป็นแหล่งชุมนุมเดี๋ยวพี่กิตก็กลับมาเกิดตรงนี้โอมพี่กิตจงเกิดพี่กิตจงเกิดพี่กิตจงเกิดอ๋อนั่นไงมาแล้ว
โอเค มันก็เกยมันก็เกยพรึบ
สวัสดีครับ
พี่กิตเห็นเหมือนฉันไหมว่าไอ้ตัวนั้นมันโดนเหมือนเป็นตะกร้อครอบปากเหมือนหมาเลยอะ
เห็นอะไร เอ้าผมก็นึกว่าเขาเป็นโควิด
เจ๊ โคขำแป๊บนึง
ขับอะไร
คือภาพที่เจงเห็นนะ
อะไร
คือพี่แป้งโวยวายปุ๊บเจงหันไป เจงเห็นพี่แป้งโดนหิ้วไปแล้ว
โอ้โห Jubjang อะคือมันผ่านหน้า Jubjang มาได้ไงมันมาเอาฉันเลยอะ
มันเล็งที่แป้งนะไม่ได้เล็งที่ Jubjang นะ
มันเล็งนายไง
เฮ้ยตรงนี้มีทางค่ะเฮ้ยเดี๋ยว
ปิดไฟดิปิดไฟเข้าไปเข้าไปก่อนได้ไหม
พวกนายเห็นนั่นไหมเงาที่มันผ่าน
เห็น
เจงเข้าแล้วแค่นั้นแหละ
ไปตรงนั้น แขนขายาวเหยียด
ไฟมันจะทำให้มันเห็นนะต้องระวัง
ตรงนี้น่าจะเป็นห้องผู้ป่วยนะมันมีคันโยกไหมทุกเราช่วยกันดูหน่อย
เฮ้ย แอบในนี้แอบในนี้เราแอบในนี้
ลองหาสิ
โหแอบในนี้
อ้าว
ขนาดเมื่อกี้พี่กิตแอบตรงแบบใกล้ๆมันยังดึงพี่กิตไปได้เลย
เอ้า เฮ้ยเพื่อน เราเจอที่ตัดเหล็ก
เฮ้ยฉันเจอ
เจออะไร
อะไร
คันโยก
โอ้โยกเลย
เฮ้ยโยกเลยโยกเลยโยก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 
โอเคเรียบร้อย
ตรงนี้มีที่ตัดเหล็กครับ
อ้าว
หนึ่งโยก
มาเอามาเอา
ไหน
นี่ที่ตัดเหล็กอยู่ในนี้
งั้นก็ดีเลย
เก็บ ที่ตัดเหล็ก
โอเคเก็บไว้ทุกคนเลยนะเผื่อใครตายจะได้แบบตัดแทนชาวบ้านได้
เฮ้ยมันเสียงมันเดินมาเสียงมันเดินมา
เอ๊ะ
เสียงมันเดินมาทางซ้ายมือเราได้ยิน
โอ้โหไม่ใช่สายมันอยู่หน้าประตูห้องเรา
ขอดูหน่อย
ใช่เพราะว่า ผมได้ยินเสียง
อุ้ย
โอ
ขายาว
้
ว้าว
เชียว
ย
ปิดไฟป่ะเนี่ย
ฉันจะล่าพวกแก
มันไปแล้วพี่
ไหนจ๋
ล่าก็ได้แต่อย่าลาบ ถ้าลาบฉันรู้สึกฉันแพ้ข้าวคั่ว
แซ่บเกิน
เฮ้ย
เฮ้ยทางซ้ายมือทางซ้ายมือ
เฮ้ยมีจุดนัดพบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปด้วย
โอ้โหโอ้โหห้องนี้
โอ้โห เหม็นหึง
โอ้โห ห้องช็อตไฟฟ้า
ห้องทรมานเฮ้ยนี่ไหมใช่ป่ะเอานี่ประตูเปิดไหมประตูเปิดไม่ได้
ให้ตายเถอะ
แล้วทำอะไร ในห้องเนี้ย
นี่ฉันคิดว่าเก้าอี้นี้เนี่ยน่าจะเป็นเก้าอี้สำหรับ การบำบัดนะ
เขาไม่ได้เรียกบำบัดแล้วแบบเนี้ย
บ้านี่ไม่ใช่เก้าอี้นวดนะไม่ใช่เก้าอี้นวดใช่ไหม
น่าจะช็อต
การบำบัดไงว่าแบบว่าทำให้หายบ้า
อ๋อ
อื้อหือไม่น่าละเหม็นกลิ่นเหมือนปลาหมึกไหม้อ่ะ
บ้าเหรอ
โอ้โห
โอเคไปห้องนี้ไปห้องนี้
ไปห้องนี้ก่อน
ห้องนี้ต่อเลยอุ้ยคันโยกคันโยกคันโยกยกเลย
ต้องปิดไฟดีกว่า
โยกเลยพี่
อันที่สองโอ้โหโคนหัวขาด
อุ้ยตกใจ
ป๊าบโอ้โห ฉันว่านี่มันแปลกๆแล้วนะ คนที่โดนทดลองที่นี่อ่ะเหมือนเขาปล่อยให้เป็นอาหารของเจ้านั่นเลย
ตอนนี้เป็นเวลา
ใช่น่ากลัวชะมัด
แล้วนี่เป็นเวลาเที่ยงคืน10 นาที
ด้านหน้าไม่มีอะไรใช่ไหมตูดขาวๆยังคงอยู่หรือเปล่า บน
ไม่เห็นตูด
ขอสำรวจก่อนนะ
เตียงก็มีร่องรอยการทรมานด้วยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเลือดแตกเต็มไปหมดเลย
เลย ว้าย วิ่งครับผม
แจงไปแล้วแจงเข้าไม้แจงเข้าไม้แจงเข้าไม้
ใจ ไปแล้ว
มาความ
รีเฟกไว
ไป
Jubjang ครับ
เวอร์รีเฟกไวจัด
ลาก่อนเพื่อนฉันเข้าไม้ละหรือ เฮ้ยฉันเจอคันโยกอันสุดท้ายฉันเจอคันโยกอันสุดท้าย
ยกเลยพี่ยกเลยยกเลยยกเลย
ทุกคนมาตรงนี้ก่อนมันต้องใช้ครีมตัดอ่ะ
อ๋อ
เราเอาครีมมานี่
นายโยก นายอยู่ไม้ไหนเนี่ย
นี่นายเดินนี่เห็นไฟใช่ไหม มา
ไม่เห็น
โอ้รีบเข้าเลยรีบเข้าเลย
เนี่ย
อ๋อแล้วนายเข้ามาทางนี้ได้ไง
เหมือนว่ารูมันจะมีแค่รูบนกับรูล่างฉันคิดว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ครีมตัดน่าจะพอได้อยู่
ฉันเอา
ตัดรถ
ปั๊บ
ครีมมาแล้วงับเลยเอ้ย
นี่ไง
สวย
เห็นไหมล่ะ
เย้ย
มา
Jubjang
โยกเลยพี่ฮะ
โยกเลย
โยกเลย
ได้อึ เฮ้ สนิมกินวะเนี่ย
วู้ เฮ้ย
แล้วไงต่อ
เท่ากับว่าเราสามคันโยกแล้วปะ
ใช่
ใช่แต่มันนิ่งจังมันมีอะไรเกิดขึ้นไหม
ประตูไหนเปิดหรือเปล่า
มันเหมือนไม่มีสัญญาณอะไรเกี่ยวกับประตูเลยนะ
งั้นเราเอ้ยมันมีประตูหนึ่งที่ล็อกอยู่จำได้ปะใช่ประตูนั้นปะวะ
ประตูหลังเคาน์เตอร์หรือเปล่าเพื่อนไปดูดิ
เออมันล็อกอยู่
ไม่รู้ จะไม่กล้าเดินไปก่อนหรอก พยายามดูรอบๆก่อนฉันคิดว่าเรายังดูรอบนี้ไม่หมดอ่ะ มันยังมีทางไหนที่พวกเรายังไม่ไปอีกไหมและไอ้สามคันโยกนั้นอ่ะมันใช่คันโยกทางออกที่แท้จริงหรือเปล่า
ทางนี้เปล่า ทาง
มันมีคันโยกปลอมด้วยเหรอ
นี้เราเคยมายัง
ไม่แน่ใจ
นี่เราเคยมายัง
ทางนี้เราเคยมาแล้วนี่เอ้ยเดี๋ยว
ไม่เห็นคุ้นเลย
อุ้ยไม่เคย
เฮ้ยถุงเลือด
มีถุงเลือด
ถุงเลือดอะไรเนี่ย
มีเอกสารด้วย
ห้องดับจิต ให้ตายเถอะ
เรายังไงเราก็ต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้อะ
น่าจะทางนี้
ไม่งั้นเราก็ต้องกลายเป็นอาหารของมันเฮ้ยเข้า
นี่ไงนี่ไง
ฉันเจอประตูฉันเจอประตู
เลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยพี่
ตะปูตะปูเออ
เออ
ไปเดี๋ยวโอะ
นี่มันอะไร
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หัวคนเต็มไปหมดเลย
โอ้โห แล้วทำไมมันซ่า
เฮ้ย อะไรอะ
ความผิดของ แก
If you can hear me, your brain has now fully merged with the device.
เฮ้ย จอห์น
Your dreams and your concept of reality have become so deeply intertwined that you can no longer differentiate the real from the imaginary.
ตอนนี้นาย คงได้ยินฉันแล้วใช่ ไหม สมองของ เราสองคนเป็นหนึ่ง เดียวกันแล้ว ฝันของนาย มันเกี่ยวพันกับความจริงและอีกไม่นานความ
John,
จริงก็จะปรากฏ
thank you for your cooperation. You will now be disposed of.
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ ตอนนี้นายหมดประโยชน์แล้ว
โอ๊ย ปวดหัว
อ้า
โอ้ my god โอ้ นี่ก็หมายความว่าไอ้จอนมันโดนหลอกใช้อะดิ
ใช่
นี่มันเป็นแค่ part หนึ่งหรือเปล่าขอบคุณที่เล่นเรา
part หนึ่ง
แสดงว่ามันต้องมี part ต่อๆไปอีกเหรอ
โอ้โหแต่ไอตัวนั้นมันยังไม่ตายไงฉันคิดว่ายังไงมันก็ต้องมี part 2อยู่แล้วอะ
ใช่
ก็โอเคค่ะเพื่อนๆถ้าใครชอบเกมนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
รอพาร์ทสอง
subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะถ้าใครอยากจะดู part ต่อไปเนี่ยก็ยังไงก็กดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะแล้วถ้าเขามีการอัปเดตใหม่เดี๋ยวพวกเราจะมาเล่นนะโหยครั้งหน้าแป้งคิดว่ามันแน่ๆเพราะว่าตัว SCP ชายกายนะคะยังคงอยู่ในนั้นและพวกเราออกไปไม่ได้เพราะว่าที่นั่นมันเป็นแค่กับดักมันออกมาจากโลกแห่งความจริงแล้วโอ้โหไม่ใช่แค่ในคุกแล้วทุกคนอาจจะไปในเมืองหรืออาจจะไปที่อื่นก็ได้
ใช่
โอ้มันหลุดออกมาแล้ว
อะ น่ากลัว
แถม มันมีมากกว่าหนึ่งด้วย
งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เฮ้ย
จะฝันเรื่องเดิมซ้ำๆกันไหมเนี่ย